เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับในกับ GR Gaming นะครับก็วันนี้กลับมามาเจอกันในโปรเจกต์ใหม่นะครับ Among Us เนาะเป็นเกมที่ดังอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเกมแนวสืบสวนล่ากันนะครับแล้วก็จะมีคนหนึงเป็นฆาตกรเนาะ แต่ถ้าคิดไม่ออกเอาจริงๆก็คือ Figure แต่ว่าวิ่งได้นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปหา task ก่อนเนาะ แล้วก็จะมีความผสมผสานแบบไอเดนก็คือเราจะต้องไปทำแบบภารกิจด้วยนะครับเพื่อจะผ่านนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาขยะทิ้งออกจากยานก่อน โอเคครับ เอาแล้วเหมือนว่าฆาตกรปิดออกซิเจนนะฮะ เอ้ยมีศพตายอยู่ตรงนั้น report โอเค คือถ้าเกิดว่าเราเจอคนตายเนี่ยเราจะสามารถกด report ได้นะครับแล้วในการกด report เนี่ย เราจะต้องมาประชุมฉุกเฉินกันนะครับ อันนี้ผมบอกเพื่อนก่อนว่าผมทิ้งขยะอยู่ อันนี้เขาพูดภาษาอะไรกันก็ไม่รู้นะครับผมไม่ค่อยมั่นใจ เขาพูดอะไรกันก็ไม่รู้ <laughs> โอเรน <laughs> กัวอาจาบารูนองก็ผมไม่แน่ใจว่าภาษาอะไรผมอ่านไม่ออกอ่ะ เขาพูดภาษาอะไรกันก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น งั้นผมขอ skip ตอนนี้ไปก็แล้วกันนะคะคือแบบผมไม่เข้าใจว่า เอาละครับเรากลับกันมาแล้วนะคะและครั้งนี้เราเป็นฆาตกรด้วยนะคะเราจะต้องทำลายปฏิบัติการในยานนี้นะคะไม่ให้ใครไปซ่อมอะไร เดี๋ยวผมจะทำตัวเนียนๆเป็นเหมือนคนปกติก่อนด้วยกันนะครับแล้วค่อย ไปกำจัดทีหลังเนาะนี่ผมจะปลอมตัวเป็นทำทาส เนี่ยต้องเนียนทำทาสนะฮะ อ้าวสวัสดีแดง ยืนอยู่เฉยๆก่อนนะ ผมจะไม่ฆ่าใครนะครับผมไม่อยากให้ผมตายเร็วเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มฆ่าทีหลัง โอเคดูเหมือนว่าสองคนนี้กำลังทำงานด้วยกันอยู่นะฮะ งานนี้ห้องพยาบาลไม่ค่อยมีอะไรฮะ ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาทำงานกันก่อนนะฮะ แล้วค่อย โอเคฮะ ทุกคนก็ อ้าว มีคนกด Emergency นะฮะ ครับ มีคนถามว่าอินโดนีเซียไหม ไม่ ผมไทย อะไร ทำไม ภาษาอะไรอีกแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ ผม skip ก็แล้วกันนะฮะ เพราะไม่ค่อยมีอะไร ตอนนี้ไม่มีใครโทษใครนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ skip โหวตกันไปก่อนเนาะ คือตอนเนี้ยผมจะพยายามเล่นเป็นเหมือนคน innocent นะฮะ แต่จริงๆแล้วผมเป็นฆาตกร What do you say หมายความ skip skip โอ้โห เลือก skip กันเยอะมากฮะ ไม่มีใครโดนออก skip ไป แล้วก็ไปกันต่อนะฮะ ผมจะไม่ค่อยเกาะกลุ่มนะฮะ ผมจะแบบเดินหายๆไปแล้วค่อยกลับมาหาพวกเขานะ โอเค ผมปิดก่อน นี่สีชมพูนะ โอเคครับผมจะเนียนทำ task นะฮะ ไปก่อน โอ้สวัสดีเพื่อน ผมเนียนทำ task แป๊บนึงนะฮะ คือถ้าเราไม่เนียนทำ task เนี่ย คนจะนึกว่าเราเป็นฆาตกรได้ง่ายมากฮะ เพราะฉะนั้นผมจะเนียนทำ task เพราะผมไม่รู้ว่าจะมีบางคนเขาส่องผมอยู่ที่กล้องวงจรปิดหรือเปล่า ไม่มีคนอยู่ตรงนี้ สองคนเลย ห้องแอดมิน ห้องแอดมินเนี่ยเราสามารถเปิดดูว่าใครอยู่ที่ไหนได้นะฮะ โอเค มีคนอยู่ที่ Security 3 คน เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีคนดูกล้องกันอยู่นะฮะ นี่สีดำ ผมกดค่านะ ไม่มีใครเห็น ผมปิดออกซิเจนก่อน โอเค โอเค ผมต้องมา ทำเนียนซ่อมออกซิเจน โอเค ออกซิเจน อยู่อันนึงอ่ะ อีกห้องนึง โอเค ออกซิเจน โอเค เอามีคน report body ผมฆ่า ยังไม่มีใครแชทอะไรกันนะฮะ Who reported the body ใคร report body สีเหลือง ใคร พีชี่เหรอ <laughs> ชื่อของจองกับผมเลยพันชี่กับพีชี่ โหวตสีเหลือง สีเหลืองเหรอ โหวตสีเหลือง ทำไมฉันล่ะ ฉันอยู่ในห้องที่มีโล่ที่ ฉันอยู่ในห้องที่มีโล่นะ มีใครเห็นเหลืองฆ่าใครไหม ก็ <laughs> คือแบบ <laughs> Yellow โหวตสีเหลืองโหวตสีเหลือง ไม่ ฉันไม่ได้เป็นคน report body ฝขาวเป็นคน report ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือในความรู้สึกของเกมแบบเนี้ย เวลาเราเป็นฆาตกรแล้วเขาเถียงกันผิดคนอะ ผมรู้สึกแบบฮาดีอะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วมันเป็นเราแต่ว่าเขาแบบ <laughs> โหวตคนอื่นแล้วก็ทะเลาะกัน อ้าว คนโหวตสีเหลืองกันฮะ สีเหลืองบินไปในอวกาศแล้ว พีชี่ไม่ใช่ impostor โอเค เดี๋ยวผมแยกตัวก่อน Engine Security ดูซิว่าใครอยู่ไหนบ้าง โอเค ผมกดกล้าคนนั้นไปแล้ว เมื่อกี้มีคนนึง ไม่ เมื่อกี้มีคนนึงเดินผ่านผม ผมไม่รู้ว่าเขาเห็นผมหรือเปล่าอ่ะ เมื่อกี้คนที่ชื่อ It's me อ่ะ คนที่เขียวเขียวเข้มอ่ะ เมื่อกี้เขาเป็นคน report body อ่ะ เขาเดินผ่านผมไปอ่ะ เขาเดินผ่านหน้าผมมาเลย อ้าว ไม่มีใครสงสัยผม เอ้า ก็เขียวเป็นคน report ไม่ใช่เหรอ ไม่แน่ใจอะฮะ แต่เมื่อกี้มีคนนึงเขา report ต่อหน้าผมเลย แล้วผมเกือบหนีไม่ทัน เพราะว่าเมื่อกี้ผมต้องมุดลงท่อ แล้วจะเลือกใคร ผมเลือกแบ็คก็แล้วกัน แต่เมื่อกี้คือแบบเฉียดฉิวมากฮะ คือ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมหนีช้ากว่านี้นิดนึงอ่ะ ผมน่าจะโดนข้อหาแล้วฮะ อ้าว แล้วเหมือนสีขาวชื่อแบล็กโดนนะฮะ Back <chuckles> Back ออกไปจากเกมแล้ว อืม อ้าวโอเคผมตกใจหมด ผมลืมไปผมเป็นฆาตกรเองนี่นา ผมปิดท่อออกซิเจนแล้ว เกมนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งครับมันเสียตังค์บนคอมแต่ดันโหลดฟรีบนโทรศัพท์ผมงง โอ้แล้วมีการดู Security กันอยู่ครับ ผมฆ่าใครไม่ได้นะครับในห้องนี้เพราะว่าเขาดู Security กันอยู่ โอเคครับ ฟัน ฟัน โอเคผมมุดท่อก่อน เอามีคนกด discuss เกิดอะไรขึ้น สีเขียว ไม่ เขารู้ได้ไงอะ ทำไมอะ เขารู้ได้ไงอะ อ๋อ สีแดงผมลืมไปเขาดู CCTV อยู่เขาดูกล้องวงจรปิดอยู่เมื่อกี้ โอ้ยผมทำไงดีเนี่ย มันมีหลักฐานอะผมทำไงดี คือยังไงผมเละแน่อะ มีคนโหวตเขา มีคนโหวตผมละ เรียบร้อยแล้ว ผมจบแล้วฮะ <chuckles> ผมเป็น imposter ผมโดนโหวตแน่เลย ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะครับ ไปหาเล่นกันได้เนาะ แล้วก็เป็นเกมที่แบบสร้างสรรค์แล้วก็ตลกดีมากนะฮะ ก็ เป็น ผม ผมออกเฉย โอเค งั้นเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าก็เลยกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จบไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ